เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ ว่ามันจะรสชาติ เป็นยังไง สวัสดีครับ อืม ตอนนี้ก็ เป็นเวลาสามทุ่ม ครึ่งแล้ว รู้สึก หิว ขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรกินดี ก็เหลือบไปมองเห็นนมอยู่สองกล่อง นะครับนม แต่ ผมเนี่ยกิน กินนมแบบ นมจืดไม่ได้ ต้องเอามาต้มก่อน ถึงกินได้ เพราะว่ามันเนี่ย นมโคสดเนี่ยมันกินแล้วมันจะ ท้องเสียผมนะ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ถ้ามาต้มแล้วมันก็จะกินได้นะครับ ทีนี้ก็ไม่มีเตาไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะมา ต้มนมกินแบบไหน เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเตรียมแก้วไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะใส่นม แล้วก็นม นะครับ แล้วก็กาต้มน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ต้องเอา นมใส่แก้วนะครับ กรรไกรตัด กินสองกล่องเลยนะ กล่อง วันนี้เราจะต้มสองกล่องนะครับ ครับ เมื่อเราน้ำใส่แล้วเราก็จะเอานี่นะครับ นี่นะครับ เอาใส่ลงไปนะ สังเกตดูนะครับ ระดับน้ำกับระดับนม จะต้องอยู่ประมาณพอดีกัน เพื่อที่ว่า ความร้อนของน้ำจะแผ่เข้าไปที่น้ำของนม เพื่อให้นมมันเกิดความร้อนแล้วก็ สุกนะครับ จากที่เรานมใส่ไว้นะครับ เราก็ปิดฝานะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก ครับ แล้วก็รอ เราก็จะรอประมาณสัก สามนาทีนะครับ หลังจากสามนาทีผ่านไปอ่ะไฟก็เด้งขึ้นแล้ว เราก่อนจะเปิดเราถอดปลั๊กออกก่อนนะ เปิดดูนมหน่อย อืมควันขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวต้องให้มันเย็นหน่อยนะครับ ถึงจะมากินได้ เรียบร้อยแล้วครับ กลิ่นหอม น่ากินมากเลย นะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ ว่ามันจะรสชาติ เป็นยังไง อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ